สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ มาดูคำเตือนนะคะคำเตือนของทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นนี่นะคะ แนวทางของทางช่องนะคะ นี่จับ 2 ตัวล่างนะคะ จับ 2 ตัวล่าง 2 ตัวบนนะคะ FC บางท่านไม่รู้นะคะ ว่ามีจับแยกบนแยกล่างนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ทำคลิปแยกนะคะแอดลืมนะคะ บางทีก็ทำคลิปแยกให้ลงชุดเต็มให้ แต่ว่าเรามีชุดตัดให้นะคะ สุดความสามารถแล้วก็คือ 25 คู่นะคะ 25 คู่ FC ก็ไปตัดดับเอาบางครั้งแอดก็ตัดดับให้นะคะ บางครั้งแอดก็เนี่ยค่ะแอดก็จะเน้นให้ของแอดตลอดนะคะ แต่จะเข้าตัวเน้นไหมมันก็เข้าเกือบทุกงวดนะคะสำหรับตัวเน้นนะคะ แต่ว่าล่างนี่เดินยาวเลยนะคะ ล่างนี่เหมาทุกคนสังเกตเลยนะคะ ล่างเหมาตลอดเลยนะคะ ล่างนี่เหมาตลอดเห็นไหม94นะคะ ขึ้นบนเลยนะคะ ตรงๆเลยด้วยนะคะ ล่างนี่แอดรู้สึกว่านางจะเหมาทุกงวดเลยนะคะ เหมาบนล่างทุกงวดเลยนะคะ ปังมากค่ะสูตรนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็เข้าตัวเน้นแต่ว่าเข้าตัวกลับนะคะ 7337 อันนี้อยู่ที่ดุลยพินิจและก็ความสามารถของ FC เลยนะคะ จะกลับไม่กลับนะคะวิเคราะห์เอาเองเลยนะคะเพราะแอดก็ทำให้เต็มที่แล้วล่างเป็นล่างนี่ก็สุดความสามารถแล้วนะคะ แล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ น้อยสุดแล้วค่ะที่เหลือนะคะอยู่ที่ FC นะคะ จะไปตัดเอาหรือว่าไปพินิจพิจารณากันเอานะคะเพราะคนจับให้ก็จับให้แค่นี้ได้ให้ได้แค่นี้นะคะ ให้ได้แค่นี้น้อยตัวน้อยสุดแล้วนะคะเพราะว่าถ้าใครชอบนะคะ น้อยกว่านี้ก็มีเม็ดเดียวให้สูตรเม็ดเดียวนะคะ ทุกคนมีสูตรเม็ดเดียวให้นะคะ ชอบสูตรไหนพินิจพิจารณากันเอานะคะ อยากได้น้อยอยากได้มากนะคะ3ตัวก็มีให้ค่ะ เน้นให้ก็เน้นค่ะ เน้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ที่ทุกคนจะพินิจพิจารณานะคะแอดก็ลงให้ดูหมดทุกสูตรนะคะพอเวลาเลขออกมานะคะ จะได้ไม่ต้องมาพูดนะคะว่าโอ้ยเวลาหวยออกแล้วค่อยมาลงเวลาหวยออกแล้วค่อยพูดสูตรนั้นสูตรนี้นะคะแต่พอลงให้เยอะนะคะ มันก็จะมีคำพูดอีกแต่ไม่เป็นไรค่ะแอดก็ลงให้หมดนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าเต็มเต็มตรงๆกันไปนะคะเว้ยตัวเว้ยไม่ตรงไม่ตรงนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเข้าตัวกลับนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างแล้วก็เข้าตัวเน้นให้ด้วยนะคะ เข้าตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ อันนี้สำหรับท่านที่ชอบบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะเลือกชุดใดชุดหนึ่งนะคะ ถ้าว่าโอ้เดี๋ยวก็บนเดี๋ยวก็ล่างเยอะเกินไปนะคะ ก็มีของอาจารย์ปัญญาหรือว่าของหลานนะคะ แนวทางของช่องเรานะคะ จะมี3อาจารย์แล้วก็แนวทางแตกต่างกันไปนะคะ แต่อันนี้ของเจ้าของช่องนะคะ จับให้สำหรับ FC นะคะ ที่อยากได้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ เพราะว่าเราจะจับ 3 ตัวกันนะคะ เพื่อที่จะเอาไปคัดออกมานะคะ ทุกคนบางท่านคัดเป็นเขาก็ถูกทุกงวดนะคะ แต่บางท่านยังคัดไม่เป็นแอดก็คัดให้แต่แอดก็ทำให้ได้เท่าที่ความสามารถแอดมีนะคะแอดไม่ได้เก่งนะคะ เน้นและย้ำเด้อแอดไม่ใช่เซียนนะคะ แต่เป็นคนที่ชอบตัวเลขนะคะ ชอบคิดตัวเลขนี่แหละค่ะ ก็เลยมาทำให้ FC ดูนะคะ แต่ว่าตัวเลขมันจะเยอะ เพราะว่าเราทำตามสูตรเราวางเลขไว้ตามสูตรนะคะ อันนี้ FC ก็พินิจพิจารณากันดูนี่เด้อเอาเผื่อ FC ที่ท่านเข้ามาติดตามใหม่ยังไม่รู้นะคะ ยังไม่รู้ว่าเรามีนะคะ บางครั้งบางครานะคะแอดอาจจะแบบลงจับนู่นจับนี่ไปนะคะ ให้ดูเฉยๆนะคะ ให้ดูเฉยๆให้ดูให้ลุ้นทิปนะคะ เพราะว่านะคะ บางครั้งบางครานะคะ เดี๋ยวก็สิว่าโอ๊ยหวยออกแล้วค่อยมาบอกเพิ่นว่าจับเล่นๆเพิ่นว่า เอาจับเบิ่งซื่อๆก็บ่ได้บ่ <laughs> ซ่องก็ซ่องแอดเด้แอดก็อยากลงค่ะแอดก็อยากลงนะคะ อยากลงดูอยากลุ้นทงลุ้นทิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเฮ้ยสูตรนี้จะเข้าไหมอะไรยังไงนะคะ โอ้ก็ให้ลงแหน่ แต่บางท่านก็ชอบ <laughs> บางท่านก็ชอบก็ดูค่ะ ก็ดูค่ะแอดลงให้เบิ่งก็เบิ่งค่ะ ก็บอกว่าให้ดูนะคะบ่ได้ให้ซื้อเด้ให้เบิ่งค่ะให้เบิ่งค่ะโอ้ไผสิไปซื้อไหวเนาะเจ้าของช่องนะคะ ก็เลือกเอาเช่นเดียวกัน อย่างเช่นแอดชอบสูตร3ตัวนะคะแอดก็ไปแค่3ตัวของแอดนะคะแอดบ่มัก2ตัวแอดก็จับ3ตัวแอดผิดตรงไหนนะคะ เอาคนบ่มัก3คนบ่มัก2ตัวก็สิบังคับให้มักจังไดเนาะแอดก็ไม่ค่อยชอบ2ตัวนะคะแอดมัก3ตัวก็สิยากหยังนำแอดก็ยังว่าเอ้าคนสิจับ3ตัวก็มายากนำ <laughs> โอ้ย ตัวเองชอบ2ตัวก็ดู2ตัวค่ะ มันมีเลยนะคะ2ตัว3ตัว4ตัวชอบเม็ดเดียวก็ดูเม็ดเดียวนะคะ ชอบสูตรไหนดูสูตรนั้นนะคะ ความชอบคนเราไม่เหมือนกันนะคะแอดชอบ3ตัวแอดก็จะจับ3ตัวจะดู3ตัวค่ะ ไม่มากหน่อยค่อยก็จับแล้วค่ะ คนมันชอบเนาะทุกคนนี่2ตัวนะคะงวดนี้นะคะ2ตัวล่างนะคะ เด่นนะคะ6 7 8 9 0นะคะล่างเด่นเอ้ยเด่นล่างเนาะประกบกันนะคะ6 7 8 9 0 0 1 2 3 4นะคะชนกันที่0นะคะบางครั้งชนกันก็ไม่มีความหมายนะคะบางครั้งชนกันก็ไม่ได้มาเสมอไปนะคะทุกคนก็จะได้ 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4นะคะ 7 0 7 1 7 2 7 3 7 4ไม่รู้จะตัดได้ไหมนะคะแต่ว่าชุด25คู่นี้แน่นอนเข้าแน่นอนนะคะเมียนบอกเลยเฮ้ยเดี๋ยว 2 ทุ่มครึ่งรู้กันนะคะ60 61 62 63 64นะคะ70 71 72 73 74เนาะ80 81 82 83 84นะคะ90 91 92 93 94นะคะ00 01 02 03 04นะคะอันนี้แอดไม่ได้ตัดดับนะคะถ้าตัดดับ FC นี่เลยค่ะใครใจถึงนะคะตัดออกเลยนะคะแล้วแต่เด้อค่ะเพราะว่ามันวางหลักนี้นะคะแต่ว่าแอดไม่ได้ปักหลักนะคะแอดก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมาหลักไหนนะคะ ไม่ได้ปักหลักนะคะ เพราะว่ามันปักไม่ได้นะคะ พอลองปักหลักแล้วมันก็มาตัวกลับนะคะ ก็เลยเอ๊ะมันปักหลักไม่ได้มันยังไม่นิ่งนะคะถ้าใครใจถึงก็ตัดออกเลยค่ะ1 2นะคะ แต่แอดใจไม่ถึงนะคะแอดไม่กล้านะคะ ทุกคนอ้าวใครที่เป็นสายดับนะคะกล้าตัดก็ตัดไปเลยค่ะแอดก็นี่นะคะแอดก็วงกลมให้ได้เท่านี้นะคะ ก็คือตัวชนด้วยนะคะ แล้วตัวที่มันเด่นนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อี2 3แอดรู้สึกชอบตรงตระกูลนี้นะคะ ล็อกนี้เนาะแอดรู้สึกชอบล่างนะคะ ก็เลยติ๊กของตัวเองไว้นะคะ ก็เลือกเอาในนี้ค่ะ หรือใครจะไป 25 คู่ล่างก็พิจารณากันดูนะคะ หลาย ๆ ท่านที่เล่นเป็นนะคะเพิ่นกับบ่ซีเรียสเนาะขอแค่ล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะคะ จะมาตัวกลับไม่เป็นไรว่าสั่นเหลือน้อยดีกว่าไม่เหลือว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะดีกว่าบ่ถือเลยนะคะอ้าวลองดูเด้อค่ะ ทุกคนอันนี้ก็สุดความสามารถแล้วนะคะ สุดความสามารถท่านที่ว่าเยอะนะคะ ก็เลือกเอาคัดเอาค่ะ ใช้ความสามารถตัวเองใช้ดวงตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนให้แอดเฮ็ดให้เมื่อสุอย่างหลายเฮ้ยแอดก็ทำสุดความสามารถแล้วค่ะ ได้เท่านี้ค่ะมีแค่นี้แหละค่ะ ความสามารถโอ้ยเรียนจบป.2 ป.3 ป.6 หนึ่งให้แอดหยังกระดักกระโดด ไม่แน่นะคะ ท่านที่มาติดตามเรียนจบสูงกว่าแอดอีกนะคะ แอดแฮงปึกอยู่ บางครั้งบวกเลขก็ยังหัน0บวก1ข่อยยังได้เป็นส่วนเป็นศูนย์อยู่ข่อยยังงึดเจ้าของอยู่เลยว่ะ เอาลองดูค่ะทุกคน อันนี้ 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบน 10 บนนะคะ 0 1 2 3 4 นะคะ 0 1 2 3 4 นะคะ อันนี้เป็นชุด 36 ชุดนะคะ บนนะคะเราจะลงให้ก่อน 2 3 4 5 6 นะคะ บนชนนะคะ 2 3 4 นะคะ บนแอดชน 2 3 4 นะคะ 36 ชุดเนาะ และแอดก็ตัดให้แล้วนะคะนี่ ตัดออกก็เหลือ 25 ชุด 25 ชุดแล้วก็ตัดอีกนะคะ สุดความสามารถแล้วก็ได้เท่านี้แหละค่ะ ก็จะได้ 0 3 0 4 0 5 0 6 นะคะ 1 3 1 4 1 5 1 6 นะคะ 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 นะคะ 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 นะคะ ท่านที่บอกว่าไอ้นี่นะคะ ก็ลองพินิจพิจารณาเอานะคะ สายดับนะคะ ท่านที่ใจถึงนะคะ ตัดออกเลยนะคะ ท่านที่ใจถึงมันก็จะเหลือน้อยคู่นะคะ มันถ้าตัด5 6 ออกนะคะ มันก็จะเหลือแค่แถบทั้ง 7 แล้วก็ 4 นะคะ แล้วก็ 3 แต่ว่า 3 ก็ติดดับ 10 อีกนะคะ มันก็จะเหลือแค่นะคะ ถ้าสมมุติ FC ตัดดับออกนะคะ FC ตัดดับออกเนาะสมมุติแอดตัดให้ดูนะคะ ตัดให้ดูเด้อค่ะ แต่ส่วนตัวแอดไม่ตัดนะคะ ตัด เอ้ย เดี๋ยว 3 ดับ 10 บนใช่ไหมคะ10 บนมันก็จะเป็นตัวนี้เนาะ10 บนนะคะ ถ้า 5 มันก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ที่ติดดับหมดเลยนะคะ นี่ เละหมดแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ มันก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 7 8 เก้า 10 11 คู่หรือเปล่าคะ อ่ะ มันก็จะเหลือ 11 คู่นะคะ ถ้าทุกคนตัดดับออกนะคะ ตัดดับเนี่ยหลัก 30 ออกนะคะ แล้วก็ดับ 5 6 ออกนะคะ แต่แอดรู้สึกกลัวๆค่ะ รู้สึกกลัวๆเลขดับเอาไม่อยู่นะคะ รู้สึกเสียวๆเลขดับเอาไม่อยู่ก็เลยไม่กล้าตัดนะคะ แต่ถ้า FC ตัดออกมันก็จะนี่นะคะ 3 หลัก 10 นะคะ 3 หลัก 10 นะคะ ถ้าแอดปักหลักถูกนะคะ หรือว่ามันจะมาตัวกลับคะมันอาจจะมาตัวกลับก็ได้เนาะนี่นะคะ มันก็จะเป็นตัวนี้ตัดออกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 5 กับ 6 นะคะ มันก็จะเหลืออยู่ไม่กี่คู่นะคะ นี่ถ้าเป็น 5 กับ 6 นะคะ มันก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ที่ตัดออกเนาะนี่ มันก็จะเหลืออยู่ไม่กี่คู่นะคะ นี่มันเหลืออยู่ไม่กี่คู่นะคะ ก็ลองดูนะคะ ตามนี้เด้อบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะ ถ้าชุดเต็มจะ 25 ชุดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ อันนี้ก็ตัดจนเละหมดแล้วค่ะทุกคนนี่งวดนี้เละจริง ๆนะคะ วันจันทร์นี่แปลกๆค่ะ แถมเป็นวันพระด้วยนะคะ แอนกลัวเอาไม่อยู่ค่ะ กลัวแบบว่าตัดดับแล้วมันออกนะคะ เราก็เคยประสบหลายครั้งหลายครานะคะ แอดก็รู้สึกกลัวค่ะไม่กล้า FC ก็ลองตัดเอาเองด้วยถ้าใจถึงก็จัดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อสนี้สำหรับบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ แล้วก็มีแนวทางนะคะ ในชุดสรุปให้ดูด้วยเด้ออันนี้แยกให้ FC ดูนะคะ แยกให้ FC ดูเด้อถ้าน้อยชุดก็ไปดูของหลานหรือของอาจารย์ปัญญาได้นะคะ ของพวกอาจารย์เน้นๆให้เลยค่ะโอ้ยเพิ่นระดับเซียนระดับอาจารย์เด้ข่อยเซินเด้อค่ะ <laughs> ข่อยบ่เป็นเซียนเด้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า